บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อันนี้กำลังผัดอิหยังคะผัดผักหรือผัดเขียวหวาน ผัดผักค่ะ เนาะ ผัดผักน้ำมันหอยเด้อค่ะ พริกหั่นใส่เอาติค่ะหรือจั่งใด
หั่นเอา หั่นในพริกหยวก
หั่นหั่นพริกหยวกใส่ อันนี้เราสิเฮ็ดลาบเด้อค่ะกำลังตั้งอ้อๆเพี้ยอยู่นะคะ แกะหยัง
เจ๊เอาผักไปให้หมาให้ไก่แล้ว
อ๋อนะลาบเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ
เออ
อืม
มาหาอ้วนอวยอยู่นี่เขาจังสิว่าหรือข่อยว่า
แซ่บบ่แซ่บบ่ยาย ไม่รู้รสไปตามหารสไม่เจอ
คุณเด้
เพียเพียทงหิวเต็มอยู่หุ่น
โอ้ห่าวใส่ค่ะ เห็นเห็นแนวขมๆแนวมันแซ่บแนวมันแซ่บ
เอามันเนี้ยมันแซ่บเนาะ อืม
โดนๆค่อยเห็นกันเด้อพี่น้อง เห็นกันบัดนี้แข้วบ่มีแล้วเด้อ
เอออีแม่ออกเบิดแล้วเย้ย
<laughs> ออกหมดแล้วว่าซั่น
ออกจะดูแล้วมันบ่แม่นหล่อนแมงเด้อล่ะมันลวน
<laughs> ติ
มันอยู่
อื
เกี่ยวมันอยู่
ม
มันเสียกบ่มัน
ได้รับเงินเดือนไป
ไม่อยู่ได้รับหลายเดือนแล้ว
ติแซ่
กูไปทุกเที่ยกูเห็นมึงสันดอก
บๆๆค่ะ
ใส่น้ำจิ้มน้ำ
แซ่บ
ไปบัดนี้หาได้
แซ่บบ่หมู่
หาได้บัดนี้
แซ่บบ่หนอม
อืม
แซ่บ
แซ่บแซ่บแล้วค่ะหมอนั่นก็แซ่บซอยกันเฮ็ดคนละไม้ละมือเนาะค่ะเนาะ
แซ่บแซ่บ
เอาบ่ของชุมผู้ชายน่ะเพิ่นที่ไปทางอื่นก่อนหั่นน่ะ
ซิมแล้วติแซ่บไป
นะ
แซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้วค่ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วนะคะ ผักอมๆแล้วนะคะ อมๆแบบเขียวๆนะคะแซ่บดีเลยค่ะ
ลาย
กินข้าวเช้าเด้อค่ะ แน่มึงตบหัวกูบักห่า
เออ
<laughs>
กูไปแล่นอยู่พุ่นน่ะกูกูกู
ข้าวเช้าเด้อค่ะ ฮะ
เขาไปแล่นอยู่พุ่นน่ะมันเด็กน้อยเขาว่าว่างนี่ยายอึ่งนั่นแหละมันเป็นผู้ไปลัดเอา
อันนี้
เย่ไปเย่ไปเห็นตัวแกเสียไปวันไฟทอง
ติ คิดฮอดติ
ไปซะนะ
ปันใส่ท้อง
คิดฮอดติ
เออเอาบ่พากันไปหอยสนามไซไปเจ็ดเห็ดเจ็ดอย่างที่ใจเห็นมันมาเลยเทนั่งอยู่หั่นกันเนาะ
คันไปบ้านใส่ท้องยำคืนเหรอห้อง ไปเต้นไปม่วนอาหาร
อันนี้กลุ่มแม่บ้านเด้อค่ะ กินกันเนาะเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มาเฮ็ดกินกันเนาะค่ะ ไปไสเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เพิ่นนิมนต์พระคุณเจ้ามาให้บุญเนาะค่ะเนาะเราอธิบายบ่ถูกเด้อค่ะ
อันมึงดูใส่เด่นเนาะ